เขี่ยออกแล้วเราก็มาเก็บเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูเอ้ย พุ้นยังเป็นดอกน้อยๆ อยู่ก็เต็มอยู่จ้า เอ้ย ว่ามันสิบ่ได้เก็บปีนี้ ตัว เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ มือนี้บ่ถนัด โอ้ย ถุงก็บ่ได้เอามา นี่พี่น้อง เอามาใกล้ๆ โอ้ย หนามเกาะแขนเกาะขาข่อยบัดทีนี้ เอ้ย เบิ่งแกเบิ่งดอกนี่ เก็บช้าๆ เก็บช้าๆ ยายนิก จ้า เห็นบ่พี่น้อง แซ่บอยู่กับผู้มักนะคะเนาะ อึ๊บ แซ่บอยู่กับผู้มัก ดอกน้อยๆ สิบ่ทันเก็บเอา เว้ย ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ เพียจ้า พุ้นพี่น้อง อยู่ในพุ้นก็มี ค่ะ อันนี้เฒ่าแล้วนี่ อันนี้แก่แล้ว มึงเนี่ยมันนี่ เนี่ย เออ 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 ว้าย พี่น้อง นี่พี่ก็มีจ้า เพีย เพีย โอ้ย เสียดายเด้ เบิ่งนี่จ้า ซากมันอันเหี่ยวถิ่มแหม อันนี้เอาได้อยู่จ้าเนี่ย อันนี้มันเหี่ยวถิ่มพี่น้อง โอ้ย นิกเสียดาย โอ้ ทางพี้อีก มีบ่ เออ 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 โอ้ย พุ้นพี่น้อง พุ้นจ้า เห็นบ่ อยู่ทางในพุ้นพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิมาใหม่ เครื่องมือข่อยบ่ครบ เครื่องมือข่อยบ่ครบจ้า เก็บเห็ดสั้นๆ ไปก่อนนะคะเนาะ พุ้น พุ้น พุ้นพี่น้อง เฮ้ย ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดละบาดที่นี่